ราศีพิจิก การเงินมาจากความรู้ความสามารถโดยตรงนะครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกครับสรุปดวงประจำสัปดาห์นะครับภาพรวมในช่วงนี้นะครับ ชาวพิจิกนะครับมี จิตใจที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวเป็นพิเศษนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จงให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเองด้วยนะครับนะอย่าฝืนมากจนเกินไปนะครับนะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าลงได้นะครับนะ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับคุณอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับมีหลายเรื่องที่ให้ต้องตัดสินใจนะครับช่วงนี้แนะนำนะครับ ไม่ควรที่จะตัดสินใจในเรื่องใดๆเลยนะครับให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะฮะนะหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับควรใช้สติไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะการทำงานที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาต่อรองนะครับหรือการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะทำได้ดีนะครับนะ แล้วก็นะครับ การทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้จะส่งผลดีนะครับนะ และการสร้างเครือข่ายกับผู้คนนะครับนะการติดต่อสัมพันธ์ต่างๆนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นการสร้างฐานการเติบโตของอาชีพให้มันเจริญงอกงามยิ่งขึ้นได้นะครับส่วนการเงินนะครับรายได้ในช่วงนี้อาจมาจากความรู้ความสามารถนะครับนะ ซึ่ง จะเป็นทางตรงทางหลักมากกว่านะครับนะแม้จะหาเงินเก่งนะครับนะแต่ก็มีแนวโน้มที่จะจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกันครับนะได้มาจ่ายไปนะครับนะควรระวังเรื่องการสร้างหนี้ใหม่ๆนะ แล้วก็พยายามใช้หนี้เก่าที่มีอยู่ให้หมดไปก่อนนะครับนะ ในเรื่องความรักครับความรักช่วงนี้เป็นเหมือนกำลังใจสำคัญสำหรับคุณเลยนะครับหากชาวราศีพิจิกมีปัญหานะครับให้ปรึกษากับคู่รักนะครับก็จะช่วยในเรื่องของลดเขาเรียกว่า ความกดดันในเรื่องต่างๆลงได้นะครับนะ แล้วก็นะครับสำหรับคนโสดนะครับคนโสด พิจิกช่วงนี้อาจจะเจอคนที่มีความเชื่อ หรือมีความ นิยมคล้ายๆกันเนี่ยนะครับเข้ามานะก็ เน้นในเรื่องของการสร้างความไว้ใจนะครับนะผ่านจากการกระทำนะครับนะอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนากันไปอย่างราบรื่นด้วยดีนะครับสุขภาพในช่วงนี้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับมีเกณฑ์บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตใจนะครับของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันครับนะ ก็เคล็ดลับในการทำบุญช่วงนี้ก็อยากจะให้ สวดมนต์ไหว้พระนะครับเกี่ยวกับ ไหว้พระแก้วมรกตนะพระแก้วมรกตนะครับนะเพื่อที่จะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับแล้วก็การงานและก็ทำให้ชีวิตสดใสนะครับรุ่งเรืองนั่นเองนะครับนะเลขมงคลในช่วงนี้สัปดาห์นี้คือ368ครับ ส่วนสีมงคลคือดำขาวแดงทองม่วงนะครับนะฮะนี่คือสรุปดวงของชาวราศีพิจิก ในสัปดาห์นี้นะครับวันที่3ถึงวันที่9ครับนะราศีพิจิกครับก็ยังไงแล้วก็ขอให้ราศีพิจิกนะครับผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้น ความ ที่ไม่ดีนะครับ ให้ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะแล้วก็ มีเงินมีทอง ไม่ขาดมือนะครับนะแล้วก็มีพลังชีวิตที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจครอบครัวเศรษฐกิจภูมิภาคเศรษฐกิจประเทศกันต่อๆไปนะครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ